กติกา
โอ้ย
ไม่รู้ครับเลย
ทายสีนะคะทายสีในกระดาษนี้ก็จะมีสีเหลืองสีม่วงสีแดงสีเขียว
ครับ
เอาให้ตรงสี
อืม
ใครตรงสีไปก็รับไปกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งเป็นของราง
กล่องละห้าพันเลยนะครับไม่ใช่
โอ้
เป็นของรางวัล
น้อย เออแล้วไกชอบ
แต่ถ้าไม่โดน
ก็จะนี่ครับ
โดนนี่เลยโป๊ะแบบนี้เลย
วิปครีม
ใช่
นะครับ
มาครับ
มาค่ะ
อ่ะ
เปิด
เอาเลยนะ
เฮ้
ด้วยวิปครีมก่อนเลยเอาเอาไกด์ก่อนใช่ไหมครับคนแรก
ไกด์ที่หลังไกด์ที่หลังไกด์เป็น
ไอ้ที่หลัง
แล้วไปนั่งทำไมอะพี่
เล็กๆ
เปิดไง
พี่เฟิร์สก่อนเลย
นะครับ
พี่เฟิร์สก่อน
ฟู่ดิฟู่ฟู่
ฟู
เออโอ้น่ากินว่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมสั่นอย่างนั้นน่ะ
พอพอพอ
มันกดยาก
กดยากหน่อย
อีกอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เออใคร
ยังไม่พอดีหน้าไกด์พ่อเออทำให้มันนูนอย่างนี้เนี่ยโอ้ยพี่ฟุก
พอพอ โอ้ จะได้ลองกินดิ น่า
โอ้ยหน้าด้าน
อ่ะใครก่อนว่ามา
พี่เฟิร์ส
โฟกก่อน ไม่เอากลัวโดน
เหรอ
มา
เอามา
ผมก่อนก็ได้ฮะ
มาเฟิร์ส
คือไม่คุย
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเฟิร์สถือเอาเอาไหน
ใครเป็นคนทายสี
สายสี
ไม่หนูถือเองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้พี่ เดี๋ยวอากิจะถืออย่างนี้เอง
แดง
โอ้โห
ยังยังแดงเลยอะ
เป็นตัวรอผัดสีครับ
หนึ่งสองสามสีอะไร
มีเซนส์ว่าน่าจะเป็นสี
ดิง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  ดิงดิง
สีม่วงครับ
ผิด
ผิด
อืม อืม
เสียดายไหม
โอ้
นั่งตรง
เรื่องอะไร
สีแดง
ๆยัง
ยัง
หายัง
ยังยังโอเคเอาเลย
ส
สีอะไร
ีเขียว
ผิด
ไหนอ่ะ
แดง
เรื่องสีแดง
มามาตามแม่ตามแม่ตามแม่
จะแม่เลยเหรอวะ
รอเลย
แม่เลยตามแม่เลยเดี๋ยวค่อยข้ามขั้น
รอเลย เดี๋ยว
ฟังเสียงกระดักกันนะครับ
ครับ
ยินดีมา
ดีเลย
ใครกระซิบไกด์ไกด์ใครกระซิบ
เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับ
สี
หมดเวลาครับ
เย้
ไปเลิกจบ
สีม่วง
ผิดครับ
ผิด
อุ้ยจะเอาสีเหลืองอยู่แล้วไก่เบาๆ สีอะไร
ติ๊กตอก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 ติ๊ก
ตักติ๊กตึกติ๊กตึกติ๊กตึก
สีแดง
เอา
ผิด
ให้เปลี่ยน
สี่
ว้า
ใช่
โอ้ทำง่อยจังเลยว่ะพี่เฟิร์สอะ
โอ้ ไม่มีใครได้ตังค์เลยอ่ะ
เอาน้องไก่เขาเนี้ย
ตาน้องไก่
เฮ้ยน้องไก่ต้องเยอะๆหน่อย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสีอะไร
สีอะไร
สีอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ติ๊กตอก
สีแดงเอ้ยเปลี่ยนดีกว่าสีม่วง
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เฮ้ยเอาดี
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ให้เลือกใหม่ให้เลือกอีกรอบนึง
เออ
ตอก
สีอะไร
เขียว
เปลี่ยนเปล่า
ให้เลือกเปล่าเปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยนไหม
เออไม่เปลี่ยน
อ้าวไม่เปลี่ยน
เอ
เอ้ยเอ้ยรับไปด้วยแล้วก็ทาด้วย
คลิปนี้นะครับผมน้องไกด์ก็
ได้ไป
ได้ตังไปไม่มีใครได้เลยมีไก่ได้อยู่แค่คนเดียวเอ๊
ไกด์ได้
อ้าว
เอา
น้องไก่ ดูนะ
เฮ้ย
น้องไก่
เฮ้ยเดี๋ยวเช็ดก่อนนะมันโอ้ย
ไม่ต้องเช็ดหน่อยแล้วล่ะ
มีหนวดหน่อยมีหนวดหน่อย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยมันมันเลอะไปมันเยอะไปเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
ติดฟันด้วย
ทำไมพี่ทำนะ
อะไรเนี่ย
โอ้จะนะแต่
บ๊ายบาย
เปิดล้างหน้า